ครั้งแรกกับงานมหกรรมเกมแห่งประเทศไทยในรูปแบบออนไลน์ 100% เต็ม กิจกรรมสารพัดเกมบนหน้าจอในบ้านคุณที่รับชมกันแบบฟรีๆ Thailand Game Show 2021 Play from Home พบกับ TGS Cosplay Contest ยกการประกวด Cosplay รอบชิงชนะเลิศมาให้ทุกคนรับชมพร้อมเป็นสักขีพยานว่าใครจะได้เป็นผู้ชนะ แบบออนไลน์ด้วยนะ Zone Zean Game สนามประลองฝีมือของเหล่าเซียนผ่าน FIFA Online 4 ภาคโดยแจ็คกี้อดิศรพึ่งยา
ใครจะเป็นเซียนในครั้งนี้
TGS Challenge ศึกดวลเกม ROV ของอินฟลูเอนเซอร์ระดับมหาอำนาจ นอกจากคอนเทนต์ที่ว่าแน่ว่าปัง ใครจะโชว์เหนือชั้น skill play จนได้รับชัยชนะ TGS X มาดัน โปรเจกต์รวมไอดอล damage แรงที่จะมาฟาร์มเสียงกรี๊ดจากแฟน ๆ ส่งต่อพลังบวกไปยังองค์กรสาธารณกุศล ร่วมฟิน ร่วมจิ้นไปกับคนโปรดของคุณได้ที่นี่เลย และมาร่วมเปิดประสบการณ์พิเศษกับการแถลงข่าวของค่ายเกมชั้นนำในรูปแบบ Virtual Event ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง แล้วพบกันเสาร์ 30 และอาทิตย์ 31 ตุลาคมนี้ รับชมได้ทาง Facebook Thailand Game Show และ YouTube แบไตพร้อม Online Station จัดโดย Show No Limit และ Online Station